เด็กเอ๋ยเด็กน้อย มาฟังคุณครู เรามาเรียนรู้ เรื่องอ่านสำคัญ ยิ่งเราอ่านเยอะ จะรู้เร็วไว จะเดินไปไหน อ่านได้ทันคน สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูแม่ทรายในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยรักการอ่าน คุณครูแม่ทรายก็มีความรู้ดีๆ มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย และความรู้ที่คุณครูแม่ทรายจะนำมาฝากเด็กๆก็คือ การทำหนังสือนิทาน4ช่อง การทำนิทาน4ช่อง วิธีการทำไม่ยากเลยค่ะ ให้เด็กๆนำกระดาษ A4 ขึ้นมา โดยการพับครึ่งจากด้านซ้ายไปด้านขวา แล้วใช้นิ้วรีดกระดาษให้เรียบ จากนั้นพับครึ่งจากด้านบนลงด้านล่างแบบนี้ แล้วกางกระดาษออก และใช้ไม้บรรทัดมาทาบตามรอยพับ แล้วใช้ดินสอขีดเส้นแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้กระดาษทั้งหมด4ช่อง 1 2 3 4 จากนั้นให้เด็กๆคิดเรื่องที่อยากจะเล่า หรือลองแต่งเรื่องสั้นๆดู แล้ววาดรูปภาพประกอบให้ตรงกับเรื่องที่เด็กๆคิดไว้ และระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้การทำนิทาน4ช่องกันไปแล้ว และในวันนี้คุณครูเมสไซมีกิจกรรมท้ายบทมาฝากเด็กๆกันด้วยค่ะ ก็คือ ให้เด็กๆทำนิทาน4ช่อง พร้อมนำเสนอเรื่องราวจากนิทานให้เพื่อนและคุณครูได้ฟังกันค่ะ คุณครูเมสไซรบกวนท่านผู้ปกครอง ช่วยถ่ายคลิปวิดีโอ ในขณะเด็กๆเล่าเรื่องราวจากนิทาน4ช่อง มาให้คุณครูได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเมสไซขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย